ก็ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบ RMS ครับสำหรับในการนำรูปภาพนักเรียนเข้าสู่ระบบ RMS นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับในการนำรูปภาพเข้าสู่ระบบ RMS เนี่ยเราต้องไปกันที่ระบบนักเรียนนะครับ จากนั้นจะมีเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับนี่ในส่วนของเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่ เราจะไปกันที่เมนูนำเข้ารูปภาพนักเรียน เมื่อมาที่เมนูนำเข้ารูปภาพนักเรียนนะครับ เราจะเจอหน้าต่างที่บอกว่าอัปโหลดไฟล์รูปภาพเข้าสู่ระบบโดยตรง อ่า การอัปโหลดรูปภาพเข้าสู่ระบบเอออัตโนมัติโดยตรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเออก็คือเราจะต้องเอารูปภาพเนี่ยในการลากใส่เข้าไป โดยรูปภาพที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือโฟลเดอร์รูปภาพ อ่า โฟลเดอร์รูปภาพนะครับ ก็ในโฟลเดอร์รูปภาพตรงนี้เนี่ยจะมีรูปภาพนักเรียนที่แต่ละวิทยาลัยนะครับอ่าหรือแต่ละคนเนี่ยการนำรวบรวมเข้ามาในโฟลเดอร์เนาะก็จริงๆแล้วในการนำเข้าสู่ระบบ RMS นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแยกเป็นทีละระดับชั้นก็ได้นะครับ เราสามารถเอารูปภาพทั้งหมดใส่ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันทั้งหมดได้เลยนะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของรูปภาพมีอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขรูปภาพก็คือ หนึ่ง ครับ ขนาดรูปภาพจะต้องเป็น สามร้อย คูณ สองร้อย หรือ สี่ร้อย คูณ สามร้อย ก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งที่รูปภาพจะต้องมีขนาดประมาณนี้ ต่อไปครับ ในส่วนที่สองครับก็คือชื่อรูปภาพนะครับ จะต้องเป็นรหัสนักเรียนเท่านั้น รหัสนักเรียนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการนำรูปภาพเข้าสู่ระบบ RMS เนี่ย ตัวรูปภาพนะครับจะนำรหัสนักเรียนเนี่ยไปอิงกับรหัสนักเรียนในระบบ RMS ซึ่งมันจะตรงกับรูปภาพที่ต้องการนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสกุลไฟล์จะต้องเป็นจุด เจ พี จี เท่านั้นนะครับ จุด เจ พี จี เท่านั้น ขอแค่มี สาม อย่างนี้ก็สามารถนำเข้าสู่ระบบ RMS ได้แล้วนะครับ โดยวิธีการนะครับ โดยวิธีการก็เราก็อย่างที่บอกครับ เตรียมโฟลเดอร์รูปภาพเอาไว้ จากนั้นก็ไปที่ระบบ RMS อ่า มาที่ตัวของนำเข้ารูปภาพนักเรียน แล้วก็ในโฟลเดอร์ครับ วิธีการทำนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง วิธีเนาะ ก็วิธีแรกวิธีที่ง่ายนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการคุมไฟล์อ่าคุมไฟล์ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดหรือว่า Ctrl A ก็คือการ select รูปภาพไฟล์ทั้งโฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับอ่าการ select รูปภาพทั้งหมดในโฟลเดอร์ จากนั้นก็ลากเข้าสู่ตรงช่องที่เขียนว่าคุณสามารถลากไฟล์มาใส่ในช่องหรือคลิกที่ช่องเพื่อเลือกไฟล์ในการนำเข้า ปุ๊บ จบเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดโหลดเสร็จแล้วรูปภาพก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเอง โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งอ่าอันนี้คือวิธีหนึ่งอันนี้คือแบบแบบที่ง่ายที่สุดเลยอ่าต่อไปครับ วิธีที่สองอ่าเดี๋ยวผมขอ refresh หน้าจอทีหนึ่งอ่าวิธีที่สองนะครับก็คือคลิกที่ตรงช่องอัปโหลดครับอ่าคลิกตรงช่องอัปโหลดตรงนี้ครับอ่าคลิกที่ช่องตรงนี้ได้เลย คลิกปุ๊บ ระบบจะทำการเปิดหน้าต่างอ่าเปิดหน้าต่าง Open ขึ้นมาก็ไปที่โฟลเดอร์รูปภาพของตัวท่านนะครับ จากนั้นก็ Ctrl A เหมือนเดิม แล้วก็กด Open ก็ทำการเลือกรูปภาพให้กับตัวท่านแล้วนั่นเอง โอเคเนาะวิธีการนำรูปภาพเข้าก็จะประมาณนี้อ่าถ้าเกิดอยากดูว่ารูปภาพเข้าหรือไม่อ่าอยากดูว่ารูปภาพเข้าหรือไม่ เราก็จะไปที่เมนู ค้นหานักเรียนสำหรับเจ้าหน้าที่อ่าค้นหานักเรียนสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ จากนั้นก็เอารหัสนักเรียนเนี่ยมาใส่อ่าก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยครับ ก็รหัสนักเรียนอ่าเช่น หกหกสองหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งตรงนี้ครับ ก็เอามาใส่ในช่องค้นหาเนาะยกตัวอย่างแล้วกดค้นหาปุ๊บเราก็จะเจอรูปภาพที่เราใส่เข้าไปแล้ว นั่นเองครับอ่าก็จะสามารถเข้าสู่ระบบ RMS ได้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดกรณีในครั้งต่อไปที่ทำการนำเข้ารูปภาพนะครับ เกิดรูปไฟล์ผิดพลาดใส่ชื่อรูปผิด หรือใส่รูปผิดอะไรก็แล้วแต่ก็ไปแก้ไขไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ แก้ไขรหัสเรียนตามชื่อรูปภาพเรียบร้อย จากนั้นก็นำใส่เข้าไปใหม่ครับ ระบบก็ทำการแก้ไขไฟล์ที่ผิดพลาดนะครับ ที่เรามีการแก้ไขไปไปทับแทนที่ตัวเดิมให้นั่นเอง ส่วนรูปภาพที่ไม่มีการแก้ไขอะไรก็จะอยู่คงเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงสามารถนำเข้ารูปภาพได้ตลอดเลยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ